ปุจฉา เมื่อเราไปทำบุญที่วัด และมีการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับสัมภเวสีที่อยู่ณบริเวณนั้น จะทำให้สัมภเวสีตามเรามาไหมคะพระอาจารย์
วิสัชนาดวงวิญญาณสัมภเวสีนี่คือดวงวิญญาณแบบไหนดวงวิญญาณที่ เขาไปสู่ปรโลกก็คือตายแล้ว แต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องลงไปพิจารณา บาปกรรมที่สำนักของพญายมก่อนจะเข้าสู่อบายหรือจะไปสู่สวรรค์ ดวงวิญญาณนี้เป็นดวงวิญญาณพวกตายก่อนกำหนด จึงต้องรอเวลาให้ถึงกำหนดเพื่อจะทำการพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ก็แล้วแต่อายุของแต่ละดวงจิตนั้นว่าจะอยู่ในสภาวะเช่นนี้ไปนานขนาดไหน ดวงจิตที่มีบาปธรรมก็ มีอายุต่างกัน มีความหนักเบาของกรรมต่างกัน แล้วลองถามว่าบุญ บุญคืออะไรบุญคือสภาวะธรรมที่เราได้ทำลงไปแล้ว เป็นสภาวะธรรมที่ยังให้อกุศลตกไปให้บาปกรรมตกไปเขาเรียกว่าบุญ นะ บุญก็คือความสุขนะพูดง่ายๆ แล้วเราไปทำบุญเราแผ่ให้เขาจะได้รับทุกทุกตัวทุกตนไหมไม่นะแล้วแต่กรรมที่ทำกรรมบางตัวมันมากมันปิดกั้นก็จะไม่ให้ได้เห็นบุญ ไม่ได้รับอนุโมทนาบุญ ดวงจิต สัมภเวสีที่สามารถรับบุญได้ดวงนั้นจะต้องสามารถมีบาปกรรมค่อนข้างน้อยและอยู่ในสภาวะที่ต้องรอการอนุโมทนา ก็คือกรรมนั่นแหละพูดง่ายๆว่ากรรมของแต่ละตัวไม่เหมือนกันของแต่ละไม่เหมือนกัน แล้วต้องพูดให้เข้าใจว่าณดินแดนทุกดินแดนณทุกพื้นที่คำว่าไม่มีสรรพสัตว์ตายนั้นไม่มีนั่นแสดงว่าดวงจิตดวงวิญญาณต้องมีทุกพื้นที่ ไม่ว่าวัดไม่ว่าบ้านถนนหนทาง อากาศพื้นดินในน้ำ มีหมด นี่คือดวงวิญญาณแต่ทำไมทุกตัวไม่สามารถสื่อกับเราได้นั่นเห็นไหมมองก่อน มันจะสื่อได้เฉพาะโดยส่วนมากดวงจิตดวงนั้นต้องเคยเป็นญาติของเรา เคยเป็นเพื่อนของเรา และเขาต้องการมาสื่อกับเราเพื่อขอบุญ เอาล่ะเมื่อเราไปทำบุญ อาจจะทำบุญกับพระทำบุญกับบิดามารดาทำบุญกับสัตว์หรือทำบุญกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอะไรก็ได้นั่นเรารู้เป็นบุญหมดแต่เราจะแผ่ส่วนบุญได้ยังไง เรา วิธีแรกนะ เราจะต้อง ระลึกถึงพระรัตนตรัยแล้วขอบารมีท่านขอพลังงานอันบริสุทธิ์ของท่าน ช่วยส่งบุญให้เราไปถึง ดวงวิญญาณที่เราจะส่งไปถึง สองเราส่งบุญด้วยตัวของเราเอง แต่กระบวนการนี้มันต้องเกิดขึ้นกับบุคคลที่ชอบปฏิบัติและมีปรีติ ปีติที่เกิดขึ้นในดวงจิตสามารถส่งบุญเป็นพลังงานบุญออกไปให้กับสรรพสัตว์ได้โดยส่วนมากกลุ่มนี้ก็จะเป็นพระที่ชอบปฏิบัติเป็นพระธุดงค์เป็นพระเดินธุดงค์อะไรพวกนี้พระกรรมฐานเข้าป่าก็เขาพวกนี้เขาจะมีพลังงานจิตเขาสามารถส่งบุญให้เขาเพราะว่าในจิตเขามีแต่บุญ แต่ชาวบ้าน ก็จำเป็นต้องอาศัยพระภิกษุสงฆ์เนาะ อาศัยพระภิกษุสงฆ์ในการส่งบุญให้ก็ไปทำบุญกับวัดกับวาหลวงปู่หลวงตา แล้วก็ช่วยให้ท่านแผ่ส่วนบุญเราก็กรวดน้ำไปให้ แต่มองรู้ว่ามองท่านว่าเขาจะตามเราไหม ก็ไม่แน่ดวงจิตใดที่เคยเป็น ญาติเคยเป็น ปู่ย่าตายายเคยเป็นพี่น้องพ้องเพื่อนก็ตาม แต่ถามว่าเขาจะทำอันตรายเราได้ไหมโดยส่วนมากถ้าเป็นญาติกันก็จะไม่ทำอันตราย ยกเว้นเจ้ากรรมนายเวรนะ เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยทำแน่เขารอเวลาอยู่แล้วเพราะเขามีความโกรธแค้นจากการที่เราเคยไปทำกับเขาไว้ เมื่อ เรามีบุญเราก็ต้องใช้หนี้เขาใช้หนี้บาปกรรมให้กับเขาไป แล้วเราเมื่อไปถึงบ้าน ถ้า บ้านของเรา ในบ้านเราก็มีนะ อาจจะเป็นพระภูมิเจ้าที่หรือเทวภูมิ ที่คุ้มครองในบ้านท่านก็จะคุ้มครองเราแต่ถ้าเทวภูมิหรือภูมิเจ้าบ้านของท่านไม่มีอำนาจไม่มีฤทธิ์เดชกว่าดวงจิตดวงวิญญาณพวกนี้ก็ ก็โดยส่วนมากเขาก็จะเข้าเข้าไปได้ ฉะนั้นเวลาทำบุญก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเทวดาพระภูมิของเราด้วยให้ท่านมีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจเพื่อให้ท่านคุ้มครองเราเมื่อเราเข้าไปอยู่ในบ้าน เสร็จแล้ว เราจะพัฒนาตัวเองยังไงให้มีให้มีจิตพลังงานเพียงพอที่จะไม่ต้องกลัวเขา มันหนีไม่พ้นที่คุณจะต้องพัฒนาจิตตัวเองด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะ เมื่อพลังงานจิตของเรามีบุญขนาดนี้ ดวงจิตของเราที่ขณะปฏิบัติดวงจิตของเราจะสะอาดพลังงานสะอาดนี่แหละเป็นพลังงานที่เหล่าวิญญาณดวงสัมภเวสีต่างๆจะกลัวเพราะเรามีแสงสว่างมาก จิตที่ผ่านการปฏิบัติจิตจะมีพลังงานและสว่างมากจิตนี้จะทำให้ดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ในบริเวณแสงของเราเขาจะทำอะไรเราไม่ได้ เพราะถ้าเขามาใกล้แขนขาเขาก็จะหลุดเขาก็จะขาดเขาก็จะร้อนเขาจึงไม่เข้ามานั่นผม ทางอาตมาถึงบอกว่าควรจะฝึกจิต และสามารถแผ่ส่วนบุญเราสามารถแปลงพลังงานบุญของเราจากแสงเนี่ยให้เป็น ความเยือกเย็นให้ชุ่มฉ่ำเหมือนน้ำได้ แล้วก็สามารถทำเป็นพลังงานร้อนได้เพื่อป้องกันตัวเอง เมื่อมนุษย์คนทั่วไปสามารถไม่สามารถทำได้เขาจึงใช้น้ำเป็นสื่อกลางในการที่จะหยาดให้นะ เราถึงเห็นว่าไปวัดไหนมีการกรวดน้ำ ยะถาวรีวหามีการกรวดน้ำกรวดน้ำให้กับผี ให้ดวงจิตดวงวิญญาณที่มาตกทุกข์ได้ยากมารอรับส่วนบุญก็คืออาศัยน้ำน้ำมันจะมีผ่านเรียกว่าน้ำผ่านความชุ่มเย็น ก็ต้องอาศัยพระแม่ธรณีก็คือ พื้นปฐพีพื้นแผ่นดินนี่พระแม่ เป็นพยาน พระแม่คงคาเป็นหยาดน้ำให้ชุ่มเย็นพระแม่ธรณีเป็นพยานในการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะโดยส่วนมากดวงจิตดวงวิญญาณที่มาเกี่ยวข้องเขาจะมาขอส่วนบุญ เขาไม่ได้มาตั้งใจจะมาทำร้ายหรอกเขามาต้องการขอบุญเพื่อเขาจะไปสู่ภพภูมิใหม่ไปเกิดใหม่นั่นแหละ แผ่ให้เขา การทำบุญแผ่ให้แผ่ให้แผ่ให้ เมื่อบุญเพียงพอเขาก็ไปเกิดมันก็จะเป็น บุญทั้งตัวเรา เป็นผลดีทั้งดวงจิตวิญญาณที่มาขอ แต่คนเราถ้าไม่ผ่านการฝึกจิตเราก็จะกลัวผีกลัววิญญาณ ต่างๆฉะนั้น จึงต้องฝึกจิต ต้องม้วนมาฝึกจิต โดยการทำสมาธิแล้วก็จะมีพลังงานบุญเพราะเป็นพลังงานบุญที่มหาศาลมากในบุญที่เกิดขึ้นจากสมาธิ แผ่ออกไปจะมีแต่ความชุ่มเย็นพื้นที่จะมีแต่ความชุ่มเย็นถ้าเราทำเป็นสัมมาสมาธินะ ทำถูกต้องนะ ถ้าทำผิดก็ไปทำร้ายรังแกเขาด้วยในภาคสมาธิบุญน่ะบุญที่เกิดขึ้นจากสมาธิ ยังไงก็เมื่อปฏิบัติถึงแล้วก็มีพรหมวิหารมีเมตตามีกรุณามุทิตาอุเบกขา สงสารเขาสงสารเรา ช่วยกัน ดูแลกัน อย่าทำร้ายกันเนาะแผ่บุญให้แล้ว ท่านจงไปสู่สุคติสุคติเกิดบอกเขาไป ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี หรือไม่ก็ไปบอกพระครูท่านว่าขอให้ดวงจิตดวงนี้มาอยู่ในวัดเพื่อได้อนุโมทนาบุญจากการนั่งสมาธิสูตรมนต์ของ หลวงปู่หลวงตาหรือพระที่วัด นั่นก็ได้นะ ก็ช่วยเหลือเขาดวงจิตเขาตกทุกข์ได้ยาก ก็ขอเจริญพร ในคำถาม เจริญโชคเจริญชัยเจริญในปัญญา สิ่งใดที่ดีงามสิ่งใดที่เป็นบุญนิธิ ช่วยกันเผยแผ่ไปเนอ สงสารเพื่อนมนุษย์สงสารสรรพสัตว์ผู้เป็นดวงวิญญาณตกทุกข์ได้ยาก บอกวิธีกันไป ช่วยเหลือกันไป ตามสติกำลังที่เรามี และโลกเราจะค่อยๆชุ่มเย็น ตัวเรา ก็จะค่อยๆชุ่มเย็น ดวงจิตที่มาอยู่ใกล้ๆเราก็จะมีความชุ่มเย็น ดังน้ำที่โปรยปลายสู่พื้นดิน ดังฝนที่ตกอุทกทานลงมาสู่พื้นดิน ทุกชีวิตจะมีแต่ความสุขความชุ่มเย็นด้วยธรรมะที่เราโปรยปลาย การแผ่เมตตาการแผ่บุญก็เป็นสิ่งที่ดีงามที่พระองค์ทรงสั่งสอนไว้อย่างหนึ่งเหมือนกัน เจริญพร